สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ AI Chatbot เป็นของตนเองนะครับ เพื่อเอาไว้ตอบคำถามเกี่ยวกับสินค้าและบริการนะครับ ห้างร้านของท่านนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องมีความรู้เรื่องการเขียน coding หรือว่าเขียนโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับ ข้อดีของ AI Chatbot นะครับ สามารถตอบคำถามแทนเราได้ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เอ ไอ ของเรานะครับ พัฒนาให้มีความฉลาดนะครับ ตอบคำถามเหมือนคนมากที่สุดนะครับ ทำไมต้องใช้ เอ ไอ Chatbot ในการทำธุรกิจนะครับ เพราะว่าตอบลูกค้าได้เร็วนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำนะครับคำถามเดิมๆซ้ำๆนะครับ เอ ไอ มันจะเก่งมากนะครับ มันก็จะไปดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ข้อมูลจากสิ่งที่เราป้อนให้มันนะครับ มันก็จะเอามาตอบได้นะครับ ฉลาด นะครับ แล้วก็รวดเร็วรองรับลูกค้าได้ ในปริมาณมากพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ แชทบอทของเรานะครับทำงาน กับ ไลน์ โอ เอ นะครับ หรือว่า ไลน์ Official Account หรือว่า ไลน์ แอด เดิมนะครับ ที่เราเคยใช้นะครับ ต้องยอมรับว่าคนไทยในปัจจุบันนะครับ การสื่อสารระหว่าง เพื่อนระหว่างครอบครัวระหว่าง คนไทยด้วยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องธุรกิจนะครับ ตอนนี้เราใช้ ไลน์ เป็นหลักถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ไลน์ คือ ส่วนหนึ่งของชีวิต ของคนไทยไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ถ้าเรานะครับ เอา เอ ไอ มาไว้ในบัญชี ไลน์ ของเรานะครับ แล้วก็บัญชีนี้มันสามารถตอบคำถามแทนเราได้ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะดีกว่า แล้วก็พอเราสะสมลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าแอดเข้ามาในบัญชีของเรานะครับ ถ้าเรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ เราสามารถที่จะ broadcast นะครับ แล้วคนที่ติดตามบัญชีของเรานะครับ เขาก็จะได้รับโปรโมชั่น ได้รับ ข้อมูลดีๆจาก บริษัทของเรานะครับ จากธุรกิจของเรา นอกจากนั้นนะครับ ไลน์ ก็ยังมีฟีเจอร์ที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสะสมแต้มนะครับ แล้วก็เรื่องของสติกเกอร์ เรื่องของ Step Message และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ผมก็เชื่อว่าถ้าใครอยากจะ ทำให้ธุรกิจของเราเติบโตนะครับ เอา AI Chatbot เอาไปผูกกับบัญชี ไลน์ Official Account ของท่านนะครับ ก็จะทำให้ ธุรกิจเติบโตได้นะครับ จุดเด่นของ AI Chatbot ของเรานะครับ เบื้องต้นถ้าใครที่ยังไม่ได้มีปริมาณการใช้งานเยอะนะครับ ก็คือใช้งานฟรีนะครับ แล้วก็ รองรับการใช้งานหลายบัญชีนะครับ หมายความว่าข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทของคุณนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ บริการของคุณนะครับ ถ้าคุณทำแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปแชร์ให้กับตัวแทนจำหน่าย หรือว่าสาขาบางบริษัทอาจจะมีหลายสาขาถูกไหมครับ ใช้ข้อมูลเดียวกัน ผลิตภัณฑ์ก็ขายเหมือนกัน ถูกไหมครับ สาขาหรือว่าตัวแทนจำหน่ายก็ไม่จำเป็นจะต้องทำข้อมูลนะครับ คุณก็สามารถเอา Data ที่คุณเทรน เอ ไอ นะครับ ส่งหรือว่าแชร์ไปให้ตัวแทนจำหน่ายใช้ร่วมกันได้โอเคไหมครับลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนแล้วก็เป็นการทำข้อมูลที่ถูกต้องเพียงชุดเดียวนะครับให้ เอ ไอ เรียนรู้แล้วก็เอาไปตอบคำถามได้เป็นร้อยเป็นพันคนพร้อมๆกันได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ไลน์ Official Account ที่เราพัฒนาผูกกับ เอ ไอ นะครับสามารถเอาไปตอบคำถามกับลูกค้าได้ลองนึกภาพดูครับว่าสมมติมีลูกค้าที่สนใจแล้วเราก็ตั้งกลุ่ม ไลน์ถูกไหมครับมีโปรโมชั่นมีอะไรเราก็ส่งเข้าไปหรือมีทีมงานนะครับทีมงาน ที่ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับถ้าเราอยากจะถามคำถาม แล้วอยากจะให้ เอ ไอ ตอบนะครับเราก็สามารถทำได้โดยการดึงนะครับ ไลน์ Official Account บัญชีนั้นเข้าไปในกลุ่มแล้วก็แท็ก นะครับแท็กบัญชีของเรานะครับแท็กบัญชี ไลน์ Official Account ของคุณนะครับแล้วมันก็จะตอบคำถามได้ตามที่เรา train นะครับนอกจากนั้นนะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไลน์ Notify จะหมดไปนะครับ ไลน์ โอ เอ นะครับตัวเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะ broadcast ข่าวสารหรือว่าแจ้งเตือนกิจกรรมต่างๆนะครับผ่าน ไลน์ เอ พี ไอ ได้นะครับซึ่งนะครับก็สามารถที่จะต่อยอดพัฒนาไปได้ในอนาคตนะครับโอเคนะครับ สุดท้ายนะครับการใช้ ไลน์ Official Account นะครับไม่ยากนะครับไม่มีความรู้เรื่อง Coding ใดๆก็ทำได้นะครับเดี๋ยวเราลองไป เริ่มทำกันเลยการทำ AI Chatbot นะครับเราจะต้องตั้งค่าร่วมกันสองเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ที่หนึ่งคือเว็บไซต์ชื่อว่า talkda ดอท คอม นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ผมพัฒนาขึ้นนะครับเว็บไซต์ที่สองเป็นเว็บไซต์ของบริษัท ไลน์ Official Account นะครับ โอเค เราไปดูเว็บไซต์แรกกันครับ เว็บไซต์แรกนะครับเว็บไซต์ talkda ดอท คอม นะครับหลังจากที่เราเข้ามานะครับให้เราไปที่หน้าล็อกอินนะครับ นะครับใครที่มี นะครับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับก็ กดที่ sign up นะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับใส่ชื่อเบอร์โทรอีเมลนะครับรหัสผ่านตั้งรหัสผ่านได้เองนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกครับ พอกดสมัครสมาชิกนะครับมันก็จะมีอีเมลเป็นลิงก์นะครับส่งไปที่อีเมลของท่านนะครับให้ท่านไปกดยืนยันนะครับว่าอีเมลของท่านเป็นของท่านจริงนะครับแล้วก็ได้รับข้อความจริงๆนะครับแล้วมันก็จะนำคุณเข้าไปสู่การตั้งค่านะครับโอเคหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับคุณสามารถที่จะล็อกอินด้วยบัญชี ไลน์ ก็ได้นะครับกรณีของผมนะผมจะล็อกอินด้วยบัญชี ไลน์ นะครับก็เข้าระบบได้ด้วยบัญชี ไลน์ ได้เลยครับ วิธีการ ทำ AI Chatbot ง่ายๆนะครับทำอยู่สองเมนูครับคือเมนู Bit Info แล้วก็ เมนู Connect เอ ไอ นะครับ Bid Info ตรงนี้นะครับ มันเอาไว้นะครับตั้งชื่อโปรเจกต์ครับ โปรเจกต์ในที่นี้คือโปรเจกต์ของบริษัทและผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับโอเคผมจะลองตั้งนะครับตั้งเป็นนะครับชื่อโปรเจกต์ศรีกรุงนะครับ อันนี้ชื่อโปรเจกต์สามารถตั้งเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับโอเคไหมครับแล้วก็ลักษณะการใช้งานนะครับเราก็เลือกครับว่าเราจะเลือกเป็นลักษณะการใช้งานแบบไหนนะครับสำหรับธุรกิจทั่วไปนะครับก็แชททั่วไปได้เลยครับนะสำหรับสมาชิกของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับก็ให้เลือกแชทเกี่ยวกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับเพราะว่า พิเศษก็คือนะครับ ผมได้เตรียมข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับศรีกรุงโบรกเกอร์ไว้ให้แล้วนะครับเนาะโดยที่คุณไม่ต้องทำเองนะครับแต่ถ้าคุณนะครับแต่ถ้าคุณเลือกแชททั่วไปนะครับคุณจะต้องใส่ข้อมูลบริษัทของคุณเองผลิตภัณฑ์ของคุณเอง นะครับอะไรต่างๆเองทั้งหมดเลยตั้งแต่ศูนย์จนถึงร้อยถูกไหมครับแต่ถ้าคุณนะครับ เลือกแชทเกี่ยวกับ ศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณสามารถใส่อะไรก็ได้ที่คุณอยากจะใส่ โอเคไหมครับก็จะเป็นประมาณนั้นเสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลได้เลยครับ หลังจากกดส่งข้อมูลนะครับอ่านะครับ มันก็จะมี pop-up มันก็จะมีรายการขึ้นมาอยู่ด้านด้านด้านซ้ายมือนะครับหรือว่าด้านขวามือของจอนะครับ ก็คลิกเข้ามาอีกหนึ่งทีครับเห็นไหมครับชื่อโปรเจกต์ที่เราตั้งมันก็จะขึ้นมานะครับโอเคไหมแล้วก็พร้อมกับ พร้อมกับโปรเจกต์ ไอ ดี นะครับพร้อมกับโปรเจกต์ ไอ ดี อ่าโปรเจกต์ ยู อาร์ แอล นะครับนะแล้วก็ข้อมูลองค์กรนะอันนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับสำหรับ แชทเกี่ยวกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับก็จะเป็นธุรกิจบริการเกี่ยวกับประกันภัยใช่ไหมครับก็ต้องใส่ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะ มีแชทบอทเอาไว้ตอบคำถามเกี่ยวกับเบี้ยประกันภัยนะครับก็คุณก็ต้องใส่ข้อมูลเข้าไปพรบราคาเท่าไหร่ขายโดยบริษัทอะไรนะครับแล้วก็เงื่อนไขต่างๆประเภทหนึ่งนะครับ มีแผนอะไรบ้าง รับประกันโดยบริษัทอะไรนะครับ รุ่นอะไรนะครับแพ็กเกจนี้เหมาะกับรุ่นอะไรเงื่อนไขอะไรรองรับกี่ซีซีนะครับรถยนต์กี่ที่นั่งอายุรถเท่าไหร่นะครับเบี้ยเบี้ยประกันเท่าไหร่นะใส่เข้าไปใส่ข้อมูลยิ่งเยอะยิ่งดีครับนะเพราะว่าถ้าเราใส่ข้อมูลน้อยเนี่ย เอ ไอ มันก็จะฉลาดน้อยเพราะว่าข้อมูลที่เราให้ไปเนี่ยมันมันน้อยเรียกว่าเป็นการเทรน เอ ไอ แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเราใส่ข้อมูลเยอะเท่าไหร่เนี่ยไม่ไม่คือ เอ ไอ มันไม่ไม่ได้เอาข้อมูลทั้งหมดมาตอบนะครับ มันจะตอบตาม ตามคำถามของลูกค้าลูกค้าถามอะไรมันก็จะตอบตามนั้นนะครับแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องใส่ข้อมูลเข้าไปเยอะๆนะเพื่อให้ เอ ไอ มันเรียนรู้ โอเคไหมครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วก็อัปเดตอีกทีครับนะอัปเดต อีกทีนะครับโอเคสำหรับ Bid Info นะครับ Bid Info ตัวเนี้ย ไม่จำเป็นจะต้องทำทุกคน โอเคไหมครับอ่า กรณีที่คุณนะครับเป็น Head Office แล้วก็มีสาขา นะครับ ทุกๆสาขาเนี่ยข้อมูลบริษัทก็เหมือนกัน แล้วก็ขายสินค้า ประเภทเดียวกัน แล้วก็ราคาเดียวกันถูกไหมครับ ก็สาขาเนี่ยไม่ต้องทำ Bit Info แล้วคุณ Copy Project ยู อาร์ แอล ตรงนี้ไปให้สาขา อ่าแล้วก็ให้สาขาไปทำ Connect เอ ไอ ได้เลย โดยที่ข้ามขั้นตอน Bit Info ไปได้เลยนะครับหรือกรณีที่คุณมีตัวแทนจำหน่าย อ่าถูกไหมครับ คุณมีตัวแทนจำหน่ายแล้วอยากจะให้นะครับ อยากจะให้ตัวแทนจำหน่ายของคุณนะครับ ได้รับข้อมูลเดียวกันกับคุณอ่านะครับใส่ข้อมูลไปแล้ว โดยที่ตัวแทนจำหน่ายของคุณไม่จำเป็นจะต้องมากรอกข้อมูลเรื่องผลิตภัณฑ์ราคาเท่าไหร่บริการหนึ่ง สอง สาม สี่มีอะไรบ้าง เพราะว่าบางทีบริการมันอาจจะมีเข้ามาใหม่ๆสินค้าเดิมก็หมดอายุหรือว่าหมดสต็อกไปก็ต้องเอาออกถูกไหมครับไม่งั้น เอ ไอ มันก็จะดึงข้อมูลที่มันมีอยู่ในคลังเอาไปตอบลูกค้ามันก็เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคนที่จะมีหน้าที่อัปเดต นะครับข้อมูลองค์กรและสินค้าและบริการเนี่ยก็ควรจะมีคนเดียวถึงแม้เราจะมีตัวแทนจำหน่ายหลายๆคนมีสาขาหลายๆคนก็ทำแค่คนเดียวก็คือมาทำแค่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ copy นะครับ copy project ไอ ดี ไปให้ ทีมงานของเราไปให้สาขาของเราโอเคหลังจากนั้นนะครับ ทำตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับทำตัวนี้เสร็จแล้วแล้วก็ไปที่ connect ยู อาร์ แอล ครับเราก็เอา project นะครับ project ยู อาร์ แอล นะครับที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับ ทำมาเมื่อกี้ค้นหาครับเห็นไหมครับค้นหามันก็จะขึ้นมา อ่าถูกไหมครับอันนี้เราก็ส่งไปให้เพื่อนส่งให้ใครก็ได้ให้เขาไปไปทำเองนะครับโอเคนะครับแล้ว บรรทัดที่สองต่อมานะครับตั้งชื่อ เอ ไอ อ่าธุรกิจของเราเราอยากจะให้ เอ ไอ มันชื่อว่าอะไรเราก็ตั้งได้เวลาลูกค้าถามว่าคุณชื่ออะไรถูกไหมครับน้องลิซ่าน้องซีซี่น้องเจเจอะไรก็ก็ใส่เข้าไปได้เพื่อให้ เอ ไอ ของเรามันน่ารักถูกไหมครับอ่าแล้วก็กำหนดเพศให้มันด้วยครับว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะเพศนี้มันจะมีเกี่ยวกับเวลา ตอบใช่ไหมครับมันจะมีคนไทยเนี่ยเวลาเวลา ประโยคประโยคคำถามหรือว่าประโยคประโยคจบอะมันจะมีต้องมีคำว่าครับหรือค่ะถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกว่าชาย ทุกๆการสนทนาของ เอ ไอ มันจะลงท้ายด้วยครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นเพศหญิง นะครับเพศหญิงทุกๆการสนทนามันจะลงท้ายด้วยค่ะเสมอ โอเคไหมครับอ่าโอเค แล้วก็ข้อมูลการติดต่อที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยคุณก็สามารถใส่ได้ว่าคุณจะใส่เบอร์โทรอยู่ในไลน์ที่หนึ่งหรือใส่เบอร์โทรไลน์ที่สองก็ได้หรือว่าบางคนมีช่อง YouTube บางคนมีเว็บไซต์บางคนมี TikTok บางคนมี ไอ จี อะไรคุณก็ใส่เข้าไปแต่แต่ไม่ให้ใส่ เฉพาะเบอร์โทรศัพท์ให้คุณบอกด้วยว่า นะครับให้คุณ train เอ ไอ ด้วยว่าอันเนี้ยใส่เข้าไปตามนี้เลยครับเบอร์โทรศัพท์ของคุณคือ คืออะไร ให้ให้บอกไปด้วยว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณคืออะไร เว็บไซต์ของคุณคืออะไร ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ หรือว่า ไอ จี ก็เบอร์อ่าเขาเรียกอะไร ยู อาร์ แอล ไอ จี หรือว่าหรือว่า Account ไอ จี ของคุณคืออะไร ใส่เข้าไปด้วย ไม่ไม่ใช่ให้ใส่ด้วนๆคือเบอร์โทรเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ ถ้างั้น เอ ไอ มันจะไม่เข้าใจนะครับ มันจะไม่เข้าใจ โอเค เสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลครับ ส่งข้อมูลเข้าไปเลยครับอ่ะส่งข้อมูลเข้าไปนะครับ มันก็จะออกมา มันก็จะโผล่มาที่เมนูด้านขวาครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราก็มากดอีกทีนะครับนี่นะ มันก็จะมาเนี่ยวิธีการใส่ข้อมูลนะครับ เว็บไซต์ของคุณคือนะครับสีกุกเอ็กโป ดอท คอม เนี่ยใส่เข้าไปลิงก์ใบสมัครของคุณคืออะไร ใส่เข้าไปเบอร์โทรของคุณนะครับอ่ะชื่อบัญชี ไลน์ Official Account นะครับ ของเราชื่อว่าอะไรนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าเอามาจากไหนนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการทำงานนะครับอ่ะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่ะแต่แต่ในเบื้องต้นคนคนที่ยังไม่มีบัญชี ไลน์ โอ เอ นะครับ ก็จะยังไม่มีสองช่องนี้นะครับ โอเค อันที่สองนะครับ เว็บไซต์ที่สองที่เราจะเข้าไปตั้งค่าก็คือเว็บไซต์นี้ครับ account dot line dot bit dot login นะครับนะโอเค แล้วก็ไปตามนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ มาหน้านี้นะครับ เราต้องล็อกอินนะครับอ่ะนะครับโอเคโอเค หน้านี้นะครับ หน้านี้ อันดับแรกเราต้องล็อกอินเข้าระบบนะครับ เข้าระบบนะครับ ด้วยบัญชี ไลน์ นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ คุณก็ต้องไปสร้างบัญชีใหม่นะ กดบัญชีนี้ ผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับการสร้างบัญชีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอใต้คลิปนี้นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้ผมเดาผม assume ว่าทุกคนมีบัญชี ไลน์ Official Account แล้วนะครับ เราจะมาตั้งค่ากันนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกบัญชีที่เราต้องการทำได้เลยครับอ่าบัญชีที่เราต้องการทำผมเลือกบัญชีสีกุ้งนะครับอ่ามาแล้วบัญชีนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่าครับ เลื่อนไปตั้งค่านะครับอ่าเสร็จแล้วเลื่อนมาที่ Messaging เอ พี ไอ ครับอ่านะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้อ่าให้เรากลับมาที่กลับมาที่เว็บ talkda dot com นะครับ เห็นไหมมันจะเขียนว่า webhook for line โอ เอ นะครับ webhook for line โอ เอ เราคลิกหนึ่งทีครับ มันจะเป็นการ copy อัตโนมัตินะครับ copy ตรงนี้นะครับ หรือว่าคลิกขวา copy ก็ได้ คัดลอกนะครับอ่าแล้วก็เอามาใส่ในนะครับ มามาใส่ตรงนี้นะเห็นไหมอันเดียวกันนะครับ แล้วก็บันทึกหนึ่งทีครับ บันทึกครับอ่าโอเคไหมครับ บันทึกเสร็จแล้วก็ให้คลิกตรงว่า Line Developer ครับ อ่าแล้วก็คลิกตรง console นะครับ อ่านะครับ แล้วสำหรับคนที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มันจะให้สร้างอ่า provider นะครับอ่าเราจะต้องสร้าง provider ตรงนี้ก่อนนะครับอ่าให้คลิกตรง create provider ครับ แล้วก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ provider ของชื่อเราก็ได้นะครับ หรืออะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับเนาะแล้วก็ create ครับอ่าผมใช้คำว่า tip อ่า เอ ไอ ก็ได้นะฮะเขียนว่า เอ ไอ ก็ได้นะครับอ่าลองดูอ่าผมผม เอ ไอ นะครับ แล้วก็ create ครับ เอ ไอ create เสร็จปุ๊บคำว่า เอ ไอ มันก็จะมาโผล่ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับอ่ามันจะมีโผล่ตรงเมนูนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็ไปนะครับ แต่ของผมสร้างไว้ที่ที่นี่นะครับเนาะที่ที่พิจิตรนะครับ ให้เราไปหานะครับ ใครมีหลายหลายหลาย provider เราก็เลือกดูนะครับเนาะอ่าแล้วเราก็ไปที่บัญชีที่เราสร้างไว้นะครับ บัญชีที่เราสร้างไว้อ่านะครับโอเค ชื่อตรงนี้คือชื่อบัญชีของเรานะครับ ชื่อบัญชีของเรา บัญชี Line Official Account ของเรานะครับ ให้ Copy แล้วก็เอามาวางครับ มาวางใส่ตรงนี้ครับ ชื่อบัญชี Line Official Account ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ตรงนี้อ่าทำไมถึงต้องเอามาใส่ตรงนี้นะครับอ่าเพราะว่าเวลาเราเชิญ Line ของเราตรงนี้เข้าไปในกลุ่มนะครับ เราจะถามมัน เราต้องแท็กมัน เราต้องแท็กชื่อคำว่าชื่อของเราครับ เราต้องแท็กชื่อบัญชีของเรา ถ้างั้นมันจะถ้าเราไม่ใส่นะครับ มันจะมันจะแท็กหากันไม่เจอ โอเคไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า messaging เอ พี ไอ ครับนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา อันนี้เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ อ่า นะครับ ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ปกติอ่ามันมันจะปิดอยู่ใช่ไหมครับ เราเปิดตรงนี้ครับ เปิดให้มันเป็นสีเขียวครับ use web อ่า use webhook ครับ ให้เปิดครับ เปิดใช้งานนะครับ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา โอเค allow bot to join group chat หรือเปล่านะครับ หมายความว่าเราจะอนุญาตให้บัญชีนี้เข้าไปอยู่ในกลุ่มได้หรือไม่นะครับ ถ้าเราต้องการคือเราต้อง edit ให้มันเป็น enable นะครับเนาะอ่า auto reply message นะครับ ตัวนี้คือปิดไปเลยนะครับนะแล้วก็ greeting message ตัวนี้ใครต้องการที่จะตั้งข้อความต้อนรับนะก็เปิด enable ไว้ ใครปิดก็คือ disable นะครับ แนะนำให้เป็น enable นะครับเนาะโอเคไหมครับ โอเคนะครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายนะครับ channel access token นะครับ ให้เรา copy ครับ copy หรือถ้าใครยังไม่มีนะครับ ให้ issue ออกอ่าให้ issue ออกนะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว issue เสร็จก็ copy นะครับ copy เสร็จเอามาวางใส่ใน Line Channel Access Token ครับ วางครับ อ่าวางครับ แล้วก็กดบันทึกหนึ่งทีครับ เรียบร้อยครับ วิธีการทดสอบก็คือให้เราไปที่บัญชีนะครับ บัญชีที่เราเปิดไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ถามข้อมูล ถามข้อมูลกับ บัญชี ไลน์ Official Account นะครับ แล้วมันก็จะตอบคำถามมาให้เราได้เลยนะครับ ถามอะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับ ความรู้ทั่วไปหรือว่าข้อมูลบริษัทของเรานะครับ ผมลองจุดเด่น ของธุรกิจนะครับอลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เราใส่ข้อมูลอะไรเข้าเข้าไปนะครับ มันก็จะวิเคราะห์แล้วก็นำมาตอบได้นะครับ เห็นไหมครับอ่ามันก็จะตอบข้อมูลตามที่เราเทรนไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับคนที่มีคำถามนะครับ คำถามในการใช้งานสามารถที่จะสอบถามเข้ามาโดยตรงกับผม ผมดูแลอยู่สองบัญชี คือบัญชีทอล์กได้ แล้วก็บัญชี เอส เค ประกันนะครับสำหรับคนที่มีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับ ผมยินดีตอบครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ